ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแฟนลิเกนะครับ ที่มานั่งหน้าเวทีแล้วก็ใน Facebook นะครับผมขอบคุณมากๆวันเกิดปีนี้รู้สึกโอเคมากๆครับมีความสุขมากๆแล้วก็ขอบคุณน้องด้วยขอบคุณศิลปินทุกคนนะครับ
ค่ะ
ที่มาช่วยในการแสดงนะครับขอบคุณมาก
ค่ะก็ขอขอบคุณแม่ๆทุกท่าน
ๆน้องมิ้งเข้ากล้องหน่อยเร็วน้องมิ้งมาขอบคุณหน่อย
นะคะ
เฮ้ยเอ้ยเกิน
ขอบคุณนะครับ
โอ๊ยได้ได้
ไปเกินไป เกินไปพอละพอละพอละ ขอบคุณนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้คำพรที่มอบให้กับผมน้องนายนะครับ ย้อนกลับไป แล้วก่อนสิย้อนกลับไปหาทุกคนนะครับ อ่ะ
ค่ะ
จบยัง
แล้วผมก็ขอ
เฮ้ย
ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณนะคะแม่ๆทุกท่านนะคะที่ให้รางวัลนะคะ
ไม่ได้ขอบคุณมั่งเลย
ก็ขอบคุณที่เมตตาก็วันนี้วันเกิดพี่ชายนะคะ ก็ Happy Birthday ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ก็ เป็นพี่ที่น่าเคารพมากเลยถึงจะบ้าๆบอๆก็อยากจะเคารพเหมือนเดิมนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วก็
ครับ
ไม่ต้อง
ขอบคุณ
เฮ้ยไม่
แล้วค่ะไม่ต้อง
ลิเก
ต้อง
แล้ว
บ๊ายบายครับ
ผมไม่ได้ขอบคุณลิเกเลย
โอเคขอบคุณค่ะ
พี่เล็กอย่าเพิ่ง ขอบคุณลิเก
ไม่ต้องแล้ว
ทุกทุก
ไม่
พอแล้ว
ท่านนะ
ต้องพอแล้วค่ะ
คัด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 
พอแล้วค่ะไม่เอา
น้องนายเขาเป็น
ไม่ไม่ค่ะไม่
พี่นายเขาเป็นคนดีจริงๆครับ
แค่นี้ค่ะไม่ไม่เอาค่ะ
พอแล้วครับพอ
พี่นายเป็นคนดีจริงๆครับ
คัด
พอแล้วค่ะพอ
หน้าโมโห